สวัสดีครับทุกคนวันนี้
สวัสดีครับ
อ่าครูเบียร์นะครับ แล้วก็มาพบกับครูอ่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้โรงเรียนเราครับ โรงเรียนวัดศรีทรัพย์ศรีเจริญธรรมครับกำลังออกเดินทางไปทัศนศึกษาครับอ่าครูเบียร์เราวันนี้เราไปที่ไหนกันบ้างครับ
เราไปที่วังนารายณ์นิเวศนะครับ จังหวัดลพบุรี
อ่าเราศึกษาหาความรู้กันในบริเวณจังหวัดลพบุรีของเราก่อนเนาะ
ใช่ครับ
และที่ที่สองนะครับ
ที่ที่สองก็จะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
อ่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเด็กๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ออกมาเที่ยวได้ออกมาศึกษาหาความรู้นอกสถานที่เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับ ครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับ แล้วก็มีรถมาทั้งหมดกี่คันนะครับคุณอ่าน
อ๋อน่าจะเยอะอยู่มากเลยครับประมาณประมาณ
น่าจะอยู่อยู่ห้าคัน ใช่ไหม
ห้าสิบคัน
ห้าสิบคันนะครับนักเรียนห้าพันคนนะครับ
ห้าสิบคัน ห้าพันคนนะครับโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับ
ครับ ใหญ่พิเศษมากด้วย
เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเด็กๆมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
สัมภาษณ์ใครดีเอ่ย สัมภาษณ์ใครดี สัมภาษณ์ใครดีอ่า เอาปากกามา ใครใครใคร ดวงใจดวงใจมาดวงใจไอด้ามาซิว่าไง วันนี้เราไปไหนกัน
ไปเขื่อนป่าสักกับวังพระนารายณ์ค่ะ
อ่าพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมเคยไปไหม ตื่นเต้น เรานั่งรถคันที่เท่าไหร่ใช่ไหมสามสิบ เรามากันห้าสิบคันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวหมดแล้วทีนี้จบ อ่ะอยู่ปออะไรอยู่ปออะไรครับอยู่ปออะไรปหกนะครับไปคุณที่ปรึกษานะ อ้าวช็อตไปเลย เดี๋ยวเราไปดูปห้ากันดีกว่าครับ ด้านหลังทำอะไรกันลูกเปิดม่านหน่อยเร็ว เรามาดูแก๊งละไทยเดี๋ยวเรามาดูแก๊งไทยรถกันดีครับ เอาเป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงไปเที่ยว เออดีใจมากเลย โอเคครับคุณเฟิร์สวันนี้ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนแล้วครับ
อยู่กันที่พระนารายณ์ราชนิเวศค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรี ตอนนี้นะครับเรามาถึงกันที่พระนารายณ์ราชนิเวศเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในนะครับ มีอะไรให้เราเข้าชมบ้าง เห็นเจ้าที่แอบกระซิบมาว่าวันนี้มีพิธีบวงสรวงด้านในด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่า มีอะไรให้เข้าชมนะครับและเด็กๆจะได้อะไรบ้าง เข้าไปดูกันครับ
ความเป็นมาอย่างไรจริงๆแล้ว เมืองลพบุรีเราเนี่ยเป็นเมืองโบราณมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่อยๆมาเข้าสู่อารยธรรมของอินเดียคือเข้าสู่ยุคทวารนะคะ ต่อมาเมื่อทวารเสื่อมก็เข้าสู่อารยธรรมของเขมรพอเขมรเสื่อมก็เข้าสู่อยุธยารัตนโกสินทร์นะคะ ต่อมาคือเข้าสู่อยุธยาก่อนในสมัยผู้ชมนะคะ อันนี้คือตึกระเบียงแขกเมือง อันนี้ก็คือต่อไปติดกับกำแพงและโล้นเลย จะมีหลังคาบังอยู่นะคะ ตรงนั้นเรียกว่าตึกพระเจ้าเหา เลยเได้ยินชื่อไหมลูกตึกพระเจ้าหาว ตึกพระเจ้าหาวก็คือเป็นหอพระประจำพระราชวังเมืองลพบุรีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะคำว่าหาวก็คือเป็นชื่อของพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับคุณหลุยนะครับ วันนี้เราก็จะมาด้านหลังนะครับ เราก็จะอยู่กับตึกพระเจ้าเห่านะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งใช้เป็นสถานที่ที่พระเพทราชานะครับ ใช้ซ่องสุมกำลังและยึดอำนาจพระนารายณ์มหาราชนะครับ ในช่วงที่พระนารายณ์มหาราชเนี่ยกำลังประชวรอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ค่ะขอบคุณครูหลุยนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาชมตึกพระเจ้าเห่านะคะ เดี๋ยวให้ครูอั๋นพาทัวร์เนาะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับว่าตึกพระเจ้าเห่าครับเป็นรูปลักษณะอย่างไรนะครับ นะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับซากนะครับของตึกพระเจ้าเห่าครับ ซึ่งสมเด็จพระเพทราชานะครับ ใช้เป็นที่ชุมนุมขุนนางนะครับ เพื่อประกาศยึดอำนาจนะครับ ในขณะที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงประชวรอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะครูอั๋นแล้วก็มาอยู่กันที่พระที่นั่งพิมานมงกุฎค่ะ
อ่าในส่วนของพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นห้องบรรทมนะครับของรัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับ ก็จะมีพระแท่นบรรทมนะครับที่ยังเอ่อ มีของอยู่ด้านบนมากมายนะครับ แล้วก็จะมีฉลองพระองค์ด้านบนนะครับ แล้วก็มีเครื่องใช้ของต่างๆของในรัชกาลที่สี่นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันครับว่าแท่นบรรทมที่บอกว่าของรัชกาลที่สี่เป็นรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ค่ะมาที่ชั้นบนนะคะ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นพระแท่นบรรทมนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นใช้จริงทั้งคู่นะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพาเดินไปดูนาฬิกาแดดค่ะ ค่ะก็มาถึงนาฬิกาแดดนะคะ เดี๋ยวจะให้ครูอั๋นนะคะเป็นคนอธิบาย
โอเคครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่านาฬิกาแดดครับ จากที่ฟังท่านวิทยากรนะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือเราจะใช้แสงแดดนะครับในการดูเวลา โดยดูจากเครื่องนี้ครับ โดยเราจะหันด้านนี้ครับไปทางทิศเหนือ แล้วก็จะดูเวลาผ่านตรงช่วงนี้ครับ โดยจะใช้เป็นเลขโรมันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะใช้แสงแดด เขาเรียกว่าอะไรนะครับ การตกกระทบใช่ไหมครับ แล้วก็จะบอกเวลาทางด้านนี้นะครับครับวิธีการดูนะครับ เราจะเนี่ยครับถ้าเป็นตอนเช้านะครับ แสงมันก็จะผ่านตรงนี้ครับ แล้วไปลงด้านนี้นะครับ ตัวเลขก็จะบอกผ่านตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็จะแสงแดดก็จะส่องมาช่วงตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง เอ่อเวลาก็จะบอกในผ่านเลขโรมันด้านนี้ ส่วนเหมือนตอนเย็นตอนบ่ายๆครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เหมือนกันครับก็จะแสดงตัวเลขบอกเวลาด้านนี้เป็นตัวเลขโรมันนั่นเองครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเอ่อเงินพดด้วงกันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตู้จัดแสดงเงินพดด้วงครับ ในส่วนฝั่งนี้ครับผมเกี่ยวกับรัชกาลที่สี่ยังไง ก็คือในรัชกาลที่สี่ครับเปลี่ยนจากเงินพดด้วงมาใช้เป็นเหรียญกระสาบแทนครับ ซึ่ง อ่ารัชกาลที่สี่ท่านได้ทรงสร้างนะครับโรงกระสาบขึ้นนะครับ เปลี่ยนจากการใช้เงินพดด้วงครับ เป็นเหรียญกระสาบนั่นเองครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เอ่อตู้จัดแสดงนะครับ เป็นจานนะครับ เป็นจานเคลือบเขียนลายนะครับ จากที่วิทยากรท่านบอกนะครับ ก็จะเป็นจานที่เป็นศิลปะจากต่างประเทศครับ โดยจะใช้ลักษณะเป็นการอุ่นอาหารครับ โดยเราใส่น้ำเข้าไปนะครับด้านในนะครับ จะเป็นด้านล่างจะเป็นที่ขังน้ำร้อนนะครับ ใช้ในการอุ่นอาหารด้านบนครับ ลักษณะเหมือนเป็นนวัตกรรมเหมือนคนสมัยก่อนใช้เป็นนวัตกรรมก็คือไมโครเวฟง่ายๆครับทำให้อาหารมันทำไมครับ
อ๋อ มันอุ่น
มันอุ่นขึ้นมา เพราะว่าจะใช้ในในแถบยุโรปครับที่มีอากาศหนาวนะครับ
ก็มาอยู่กันที่โต๊ะทรงงานของรัชกาลที่สี่นะคะ ซึ่งรัชกาลที่สี่นะคะก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ ที่ถนัดทางด้านดาราศาสตร์นะคะ ซึ่งพระองค์นะคะได้คำนวณการเกิดสุริยุปราคานะคะล่วงหน้าถึงสองปี ในวันที่
อืม
สิบแปด สิงหาคม สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ เกิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับผม
ขอฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะคะ เนื่องจากในสมัยรัชกาลที่ สี่ มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมด สอง พระองค์ค่ะ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ และท่านได้ทรงพระบรมราชาภิเษก พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นมาเป็นเจ้ากรุงสยามองค์ที่สองค่ะ เนื่องจากท่านไม่ถนัดในยุทธวิธีค่ะ จึงให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเข้ามาช่วยในด้านนี้ค่ะ
สี่นะคะก็จะมีพระแท่นบรรจงเงินเวียนรอนกิจกรของแต่ละพระมหากษัตริย์ด้วยอย่างรัชกาลที่สี่ก็จะมีพระมหาชัยมงคลนะคะมันก็บอกว่าเงินของเราไม่พอใช้นะคะรัชกาลที่สี่ท่านก็เลยสั่งแท่นพิมพ์มาจากต่างประเทศมาพิมพ์เหรียญขึ้นใช้ในพระบรมมหาราชวังเรียกว่าโรงกษาปณ์เขมิกานะคะนะ
ค่ะก็มาถึงสถานที่สองกันแล้วนะคะครูอ่านอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
เราอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวสถานที่สองนี้เดี๋ยวครูเฟิร์สมอบหมายให้ครูอ่านพาไปได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักนะครับ เป็นเอ่อพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่การสร้างเขื่อนแล้วก็เอ่อประวัติเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ว่าด้านในมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ หมดพลัง อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เอ่อด้านในอาคารของพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักครับ ในห้องนี้นะคะเป็นห้องจัดแสดงนะคะ ภาพพระราชกรณียกิจครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับทรงมาเปิดเขื่อนป่าสักนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เสด็จพร้อมด้วย พระราชินีนะครับ แล้วก็สมเด็จพระเทพนะครับ เสด็จพร้อมกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อแผงของเขื่อนป่าสักนะคะ ก็จะมีตัว เป็นเป็นตัวอย่างนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็น ร่อง ของสันเขื่อนนะคะ เป็นการผ่าครึ่ง
โอเคครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะครับ ที่เป็น เอ่อจากการขุดพบนะครับ ในการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรานะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับว่าแต่ละโครงกระดูกนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวลองดู
สักครู่นี้ครูอ่านพาทัวร์ที่ไหนนะคะ
เอ่อที่พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก เอ่ออยากให้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเฟิร์ส
เราอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ
อยากจะรบกวนคุณเฟิร์สพาเข้าชมด้านในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
ไหน
ค่ะครูอั๋นก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมทัศนศึกษาในวันนี้อยากให้ครูอั๋นเนี่ยช่วยสรุปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ โอเค ได้โอเคโอเคครับ จากการที่เราไปทัศนศึกษาเนาะในจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่แรกที่เราไปก็คือพระนารายณ์ราชนิเวศเนาะเด็กๆก็จะได้รู้เกี่ยวกับอ่าประวัติของลพบุรีสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เกี่ยวกับเมืองละโว้ต่างๆ ก็ได้ความรู้ต้องมีวิทยากรต่างๆ ขอแนะนำนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ดูพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ได้รู้ความเป็นมาในการสร้างเขื่อนนะครับอ่าต้นน้ำมาจากที่ไหนปลายน้ำอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็การสร้างเขื่อนเกี่ยวกับกรมชลประทานต่างๆ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการดูปลาด้วยครับ ดูปลาเนาะว่ามีปลาอะไรบ้างในน้ำจืดของเรานะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ เจอกันปีหน้าฟ้าใหม่
ไม่ใช่ค่ะ ปีใหม่ฟ้าหน้า
ปีใหม่ฟ้าหน้า ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพจโรงเรียนของเราด้วยนะครับ
แชร์
เป็นโรงเรียนเล็กๆ อยากฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ